ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ไม้วงกลม มี 360 องศานะครับสำหรับจะเอาไป DIY ใส่กับหัวจับสว่านหรืออะไรก็ได้นะฮะ สำหรับ ก็วิธีติดตั้งก็ง่ายๆครับนี่ก็เอาเทปกาวธรรมดานะครับ สองหน้าผมก็แปะไปเลยฮะ แปะเข้ากับไอ้นี่ไปเลย ติดแบบบ้านๆไปก่อนนะครับเพราะไม่ได้งานละเอียดอะไรมากมาย แล้วก็ แปะกระตูด หัวจับสว่านอย่างนี้เลยนะฮะ ก็เล็งๆให้มันได้ตรงกลางนะฮะ ปึ๊บ นี่ครับ แปะเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราก็จะมาเจียให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับเราก็ดูองศาก่อนละกัน นี่สมมติเราก็เริ่มมาจาก ที่0 องศานะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะ0 องศาแล้วก็ด้านนี้ด้าน0 องศาเข้าไปก่อนนะครับ แล้วมันมีเหลี่ยมมุมเราจะได้จับด้านนะ นี่เราได้แบนๆมาแล้วฮะ ได้ด้านแบนๆมาแล้วปึ๊บ0แล้วเราก็เดินมาอีกที่ประมาณ นะครับ นี่ครับดอกสว่านที่เราทำการเจียขอบนะฮะเพื่อให้มันมีด้านเรียบ3ด้านนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ จับเอาด้านเรียบเข้าไปเข้ากับดอกสว่านได้เลย ให้เข้ากับหัวจับสว่านได้เลย นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ แล้วเราเข้าไปจับได้เลย ทีนี้พอเราจับเสร็จโอกาสที่ดอกจะหมุนฟรีก็จะ น้อยลงแล้วนะฮะ